มา
ใช่
เดี๋ยวเจโชว์ไหม
Chinese อ่ะ
เออเต็มยศเหมือนกันนะคะ
แต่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 
แต่
เฮ้ยฟังก่อนเดี๋ยว
แต่
ไป
ครับผม
ครับผมขอโทษครับ
มาร่วมงาน King Power Chinese New Year ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เป็นเกียรติมากๆครับเราก็ เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ King Power ก็แบบดีใจมากๆเพราะว่า King Power ก็คือแบบโห สำหรับเราคือยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ งานที่จัดวันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็เราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมสวัสดีปีใหม่จีนกับทุกๆคนในวันนี้
เออได้ออกงานคู่กันด้วยเนาะพี่
ครับผม
ครับ
เบิ้ลเนาะ
ครับผมของผมก็
วันนี้คือแต่งตัวเต็มยศเป็นอะไรกันนะคะ
เป็นอะไรครับ
เอาดีๆนะว่า
องค์ชาย
ต้องใช้
องค์ชายอะไรคะ
องค์ชายเจด
จากเรื่อง
จากเรื่อง
อะไรเอ่ย
<laughs>
เรื่องอะไรจ๊ะ
รอรอ
ตามหายังซีเกีย
องค์ชายอะไรเอ่ย
เบิ้ลเมื่อกี้แต่ง
ครับผม
เอาเบิ้ลว่าไงเบิ้ลว่าไงเบิ้ล
ตัวเป็นยังไง
ครับผมสนุกครับผมรู้สึกว่าการที่แบบได้แบบมาร่วมงาน
ว่าไง
แบบว่าได้เดินพาเหรดอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์ใหม่นะครับผมแล้วก็ King Power เขาก็แบบยิ่งใหญ่อยู่แล้วก็เลยรู้สึกก็สนุกแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผม
แต่เบิ้
ช้อปปิ้งได้ด้วยผมกินข้าวก็ได้ด้วย
ลเข้าคอนเซ็ปต์ทุกอย่างเลยค่ะทั้งหน้าตาทรง
ขอบคุณขอบคุณครับมีคนชมหลายคนเลยเริ่มเขินแล้วนะ
ภาพรวม
อ่ะอวยพรตรุษจีนหน่อยครับ
ผมโอเคก็新年快乐ครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะปีนี้ครับผมแล้วก็ขอให้
ก็เลย
คิดสมหวังทุกอย่างครับผมก็เงินทองไหลมาทั้งปีเลยครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพดีครับผม
ครับ
พี่เจตแปล
อ่ะพี่ แปลที่เบิ้ลพูด
เบิ้ลบอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในตรุษจีนปีนี้นะครับผม
เออ
ชื่อหนึ่งควายเลอร์แปลว่าสวัสดีปีใหม่ของจีนครับ
นี่
ปีนี้ปีอะไรพี่
สมศักดิ์ศรี
ปีนี้ปี 2560
มาไม่พูด
ปีนักษัตริย์ปีนักษัตริย์
ปีนัก
มาเสงงูเล็ก
งูเล็กอะครับ
เออ
โอเค
มาเสกมาเสก
อย่าเล่นนะ
ผมปีวอกผมปีวอก
เออ
นั่นปีอะไร
ปีธนูใช่ป่าวะ ปีโคปีโคปีโคครับผมปีโค
ไม่นักกษัตริย์นักกษัตริย์ ปีโค
ปีโค
ใช่ใช่เปล่า
บัวบัว
ฮะ
อ๋อจะรู้
ใช่ครับผม
โอเค โอ้
ปีโค
ปีโค
อ่ะ
แบบใหม่แบบใหม่ปีโค
โคคี
อ่ะ
อ่ะถาม
กำลังจะบินไปฝรั่งเศสกัน
ใช่ผมกำลังแต่เดี๋ยว
คืนนี้เลยครับ ใช่
เอาบินคืนนี้เลยเหรอ
เออก็บินวันนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้รับงานส่งท้าย
ใช่ครับใช่ครับ
จนสุดท้ายเลย
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวยังไงเตรียมตัว
เป็นทางการ
เตรียมตัวยังไงก็
ยังไงไว้เพราะจริงๆเบิ้ลเคยไปมาแล้ว
ครับผมยังไม่เคยไปฝรั่งเศสครับผมแต่ว่าก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าเป็นงานที่ได้ร่วมต่างประเทศกับพี่เจตรอบสองแต่ว่าฝรั่งเศสก็หนาวชุดก็เตรียมชุดแบบว่าอุ่นๆไปครับผมแล้ว
อืม ครับ
ต้องแบบ
ก็
ต้องคุยกันไหมคะว่าแบบชุดยังไง
ชุดมันจะต้อง match กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเราไปงานของอามิลีอยู่แล้วครับใช่ก็จะเป็นเสื้อผ้าทางแบรนด์เขาจัดให้วันหนึ่งแต่ก็จะมีอีกวันหนึ่งที่เป็นแบบ
จริงๆครับผมเราไปในฐานะ
free day ที่เราไม่ต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ว่าจะ นอน
นอนไม่ทำอะไรเลยไม่เที่ยว
อืม
<laughs> พูดเล่นก็ว่าจะไปแบบไปเดินดูฝรั่งเศสครับ
มานอนที่ประเทศไทยก็ได้ไม่ต้องไปนอน
ครับผม
อันนี้คือแบรนด์เขาเชิญเราไปร่วมในฐานะอะไรครับพี่เจษคะ
ตอนนี้อ่ะณตอนนี้คือช่วงเชิญไปร่วมเป็น
ไปชม
นั่งอยู่ในแฟชั่นโชว์ครับ
แฟชั่นโชว์ผมใช่ครับผม
ไม่เจอ
สำหรับคอลเลกชัน
แฟชั่น winter ใช่
ใช่ Autumn Winter แล้วก็เป็นของ Men's Collection ครับ
ครับ
เราก็เป็นสายแฟชั่นอยู่แล้ว เนาะ
คือค่ะเพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้มี
อืม
ด้วยเขาดูเรื่องเราสองคน
อ่า
สายแฟชั่นถือว่าคือฮานะว่าเป็นเราสองคนได้
คือผมรู้สึกว่าผมชอบ แบรนด์ identity ของ Amiri มากเลย โดยเฉพาะ Head Designer ก็คือคุณไมค์ Amiri นั่นเองคือเขามองว่าทุกอย่างแบบว่าแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่เขาแบบว่าถ่อมตัวตลอด ผมก็เลยชอบแบบว่าความ open แล้วก็ความแบบว่าการปรับตัวเร็วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมเองอะไรกับแบบว่า ความคิดเห็นเกี่ยวกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เสื้อผ้าเขาก็สวยมากเหมือนกัน
ครับ
บอกไหมคะว่าทำไมถึงเลือกคู่เราแบบ
อืมเขาให้เหตุผลไหม
เออผมว่าจะไปถาม
อ่าไปถามที่นู่นเลย
ใช่เพราะว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเขา
อ่า
ใช่คือเราทางจริงๆมันก็ผ่านทีมงานเนาะเราก็ไม่ได้แบบคุยกับคุณไมค์เขาโดยตรงแต่ว่าไปที่นั่นเราได้เจอเขาอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวว่าจะ
ครับผม
ก็คุยครับ
ครับ
แต่เขาไม่ได้ถามหรอกครับว่าเรื่องเราทำไม
อย่างช่วง free day ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยจะ
เรื่อง ครับ
ไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
เออใช่
วางแผนทริปยังไงบ้าง
เออ
หอไอเฟลฮะ
อ่า
ที่ไม่ใช่นอนนะคะ
เลย
ก็ต้องไปอยู่แล้ว ไม่จริงๆเราจะได้มีโอกาสได้เจอไมอาโปด้วย
ใช่ครับผม
เพราะว่าไมอาโปไปของเขาเป็นโชว์วันที่24
จะไปเจอมา 24 ใช่ครับ
เป็น Dior ใช่ครับ
อ๋อ
เราก็จะได้ไปเจอ กันวันนั้นใช่4คน
คือเรากะว่าเราจะไป hang out ที่นู่นเลยครบแก๊งขนาดนี้
ใช่ครับผมครบแก๊ง
ใช่ครับ
วุ่นวายแน่
วุ่นวายแน่นอน
แสดงว่ามีนัด
อ่า
meeting กันแล้ว
ใช่
นัดแล้วครับผม
เออ
ใช่
แต่พอกลับมาก็บินต่อบราซิลเลยนี่
ใช่เลยครับผม
กลับมา 2วันก็ไปบราซิลใช่ครับ
กลับมาวันนิดๆใช่ครับ
ไป
ใช่ใช่เรากลับมาถึงวันที่25 26
หก เช้าวันที่ 26 ใช่
อ๋อเช้า 26แล้วก็ 27วันหนึ่งแล้ว28ก็บิน
ครับผม
เปิดปีมานี่คือ World Tour เลยเหรอคะ
เออเวอร์เวอร์
ก็จริงๆเราไปงานของทางกระทรวงต่างประเทศก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยว
จะเป็น
ทางโฮมเน็ต fan con
fan con ครับผม
ก็จะบินตามมาอีกวันอีกประมาณ2วัน2วัน
เนี้ยเข้าถึงยากแล้วว่า
ครับผม
เปิดตัวนิดนึง
ดิไประดับโลกแล้วว่า
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
คือเป็นช่วงที่บินเป็นนกเลย
เออ
ใช่ครับผมแต่ว่าก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบว่ามันมีได้ยากมากเลยครับผมใช่
ใช่ ใช่ครับ
แต่คือการที่ไปบินเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันคนละทวีปมันต้องดูแลตัวเองยังไงอ่ะเพราะว่าแบบ
เวลา time zone ต่าง
เออมันปรับเวลาลำบากกัน
อืม
ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
เต็มที่ครับผมเต็มที่กับทุกอย่างพักผ่อนเต็มที่แล้วก็สนุกให้เต็มที่ครับผม
แล้วพวกเราพักผ่อนพอไหม
พออยู่ครับนี่คือ
โอ้
พออยู่
จริงๆช่วงนี้เราก็ต้องเตรียมร่างกายอะไรเงี้ยครับคืออย่างผม
เออ
แต่ร่างกายคุณไม่พร้อมไง
เจ็บหลัง
เออแต่ร่างกาย
อะไรฮะ
ร่างกาย
คุณ
ร่างกายคุณ
คุณไม่พร้อมไง
ไม่ยังไม่พร้อมไง
เอ้ยเมื่อเช้าผมก็ไปกายภาพมาเลยใช่ครับเพราะว่าพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่จะไปอะไร
แต่ แต่ยังไม่
เขาบอกว่าเขามีท่าเตรียมไว้ยืด
เงี้ยครับ ใช่ผมเตรียมไว้ยืดบนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
บนเครื่องแล้ว
ท่า
อ๋อ
ๆแล้ว
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ปกติแล้วทำไมเจ็ดอ่ะหรือว่ายังต้อง
ยังไม่100%ครับเมื่อเช้าก็ยังไปอยู่
คือเรา
แต่เวลาไปต่างประเทศมันต้องบินนานๆมันต้องนั่งไปนานๆ
แต่หมอน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวก็จะแบบ
ไปนั่งกับกัปตันเนาะ
อ่าฮะไม่เคยกระเป๋า เราก็จะมีคือจริงๆทางคุณหมอกายภาพเขาก็จะให้ท่ายืดมาอะไรเงี้ยที่มันช่วยได้ในเวลาที่เราต้องนั่งนานๆบางทีผมอาจจะต้องลุกขึ้นยืนบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
เขามีท่าไหมคะว่าแบบเราต้องทำท่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่ครับเดี๋ยวทำให้ดู
เออ
อ่าโอเค
พี่อยากจะ
มีอยู่ครับคือมันจะ
เออ
เออ
มีทั้งท่านั่งนั่งยืดแล้วก็ท่านอนยืดอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือถ้าใครเจอเจดบนเครื่องบินแล้วเจดทำท่าแปลกๆไม่ต้องตกใจ
ถ้าผมแบบเอาแขนดึงขาขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่าตกใจ
เออ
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 ยืดอยู่
เขามีสั่งห้ามไหมเขามีสั่งห้ามไหมว่าถ้าไปเดินช่วงเดินทางห้ามทำอะไรบ้าง
ครับ อ๋อจริงๆใช่ครับหลายอย่างก็จะมีแบบอย่างกระเป๋าห้ามยก
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า
ห้ามตีกอล์ฟ
มันจะลงพี่ไม่ไปตีกอล์ฟที่ฝรั่งเศส <laughs> ใช่ก็จะมีห้ามยกกระเป๋า
เออยกของหนักอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
หนักๆอะไรเงี้ยใช่แล้วก็พวกท่าก้มท่าอะไรเงี้ยก็ให้ระวังมากๆครับ
อ่า
อ่ะอย่างนี้จะต้องหาคนช่วยถือสิ
โอ้ยก็เป็นคุณชาย
อ้าวไบเบิ้ลอยู่แล้วครับ
นี่ไบเบิ้ล
ใช่
เตรียม
อาสา
มัน
ความพร้อม
อีกแล้ว
โอเคไหมโอเคไหม
อาสาหรือเปล่า
ได้ผมได้ก็ต้องช่วยๆกันนะ
ไม่เหมือนเบิ้ลโดนบังคับตรงนี้ว่ะ
ก็ต้องช่วยๆกัน
ใช่ครับ คุณจะได้เห็นภาพไบเบิ้ลถือกระเป๋าสองใบ
เออ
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 อยู่แล้ว
เออเราอยากไป fan meet ที่บราซิลเราเตรียมตัวกันยังไงอ่ะมันต้องมีโชว์มีอะไรยังไง
ครับผมก็เราจริงๆเตรียม energy มากกว่าผมเพราะว่าได้ยินว่า แฟนๆชาวบราซิลนี้คือเขาแบบเขาจัดเต็มแล้วเขาก็จะเชียร์เรามากเลยครับเพราะ
อืม
ก็ไปหาแม่กับ
ฉะนั้นเราก็เตรียมแบบไปสนุกกับเขามากกว่าผมใช่
ต้องทำไงเออโอเคสวย
ครับอืม
ดีเลย
ก็ปังทั้งคู่เนอะยังปีใหม่เปิดปีใหม่มาก็ยังปังกันอีก
อ่า
ใช่ไหมฮะแบ่งๆคนนะบ้างนะ
แบ่งเราเป็นดาราไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
เราเป็นเผย
ถึงจะผ่านมานานแล้วแต่สิ่งที่พี่อยากรู้คือให้ของขวัญอะไรไบเบิ้ลอ่ะ
โอเค
อะไรนะครับ
ให้ของขวัญอะไรไปเบิร์ด
เออ
วันเกิด
ของขวัญ
ของ
เหรอครับ
ให้อะไร
เออวัน
วันเกิด
สรุป
เกิด
เขาให้เค้กครับผมใช่
ก็ให้เค้กไง
โหแล้วในเค้ก
โอ้โห
แค่นั้นเองเหรอ
มีอะไรไหมในเค้ก
ได้ดึงมาเป็นแบงค์
ในเค้กก็มีแป้งอ๋อ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มีไหมมีไหม
จริงเหรอเบิ้ล
พูดเล่น
อ่ะ
โอ้
เขาให้อะไรอ่ะ
ก็มีแป้งมีไข่มีน้ำตาลในเค้กครับ
ก็อยู่ในเค้ก
ใช่
จริงเหรอ
หน้าเค้กเขียนว่าอะไร
Happy Birthday Merry Christmas
แค่นั้นเลย
รวม
ใช่
ไม่มีอะไรพิเศษให้น้องหรอเป็นแบบ
Merry Christmas ไปด้วย
ของขวัญเป็นอะไรเครื่องประดงประดับอะไรหรือเปล่า
เออ
คือ ถ้าคุณจะเลือกของที่ไบเบิ้ลชอบนะครับ
เออ
มันมีราคามาก
อ๋อ
คือ
เบิ้ลบอกไปสิคะว่าเราอยาก
ผมขออนุญาตใช้เวลาเก็บเงินประมาณสัก 4-5 ปี
อ่า
ในการซื้อของชิ้นเดียว
คือเบิ้ ลได้บอกไปแล้วเหรอ
ผมชอบของทั่วไปมากเลยผมก็แบบรถนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าเราจริงๆเราก็มีของที่เขามีอยู่แล้วแล้วเราอยากได้เห็นบอกไปแล้ว
รถนาฬิกานี่แหละครับ
อ๋อ แค่รถนาฬิกาเนี่ยของทั่วไปเราเห็นได้ทุกวันนะผม
ของใหญ่
เออ
ใช่
เออ
แต่เขาไม่ให้หรอคะ
ใช่ เขา
ก็ไม่ให้
ผมให้เขาก็ไม่เอาหรอกครับ ใช่
เล็กๆน้อยๆไม่มีหรอเครื่องประดงเครื่องประดับ
ก็เป็นเค้กคือจริงๆวันนั้นเราก็ไปเซอร์ไพรส์แล้วก็เราก็ถ่ายคลิปไว้ลง IG ของเรา
อืม
อ๋อ
ใช่
ไอจีของเรา
IG ของเราของ IG ของเจ
อ๋อของเจโอเค
jesjpp
เออแล้วคือวันเกิดเจด
อืม
ไบเบิ้ลคิดไว้ไหมคะว่าเขาให้เราขนาดนี้เราต้องให้เขาขนาดไหน
เค้กเนี่ยนะ
อ๋อคิดแล้วผม
โอเค
เค้กกันเหรอ
พูดไป
เผื่อแบบ
เผื่อ
ไบเบิล
เปลือก
มัน
เออ
offer
ต้องคิดแล้วแหละว่า
อ๋อ ไม่ผมมีไอเดียแล้วว่าจะซื้ออะไรให้เขา
อ่าอะไร
คือ
เออ
จะบอกนะว่าไมค์กอล์ฟแบบพูดเป็นเล่นนะเบิ้ล
เอ
เฮ้
้
ย
ย
น้องขอนาฬิกาแกยังไม่ให้เลย
ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ไม่ได้
ขนมไหว้พระจันทร์ก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เจชอบกินขนมไหว้พระจันทร์
ผิดเทศกาลมันเขาให้กันตอนนี้
เออ
ก็คือแต่ว่าก็ได้เค้กก็
เอา
happy แล้ว
happy ผม
ใช่
happy
ปีนี้แบบมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ของขวัญให้ตัวเองเหรอเยอะเยอะเลย
ซื้อเยอะเลยเหรอ
คือ spoil ตัวเองเรียบร้อย
ซื้อเยอะเลย spoil ตัวเอง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอาทิตย์
ก็ จริงๆมันเป็นแบบว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่ามากกว่าอะไรเงี้ยคือแบบอยากได้อะไรอยากทำอะไรก็อะไรเงี้ยจัดเต็มแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็ พักพักดีกว่า
พอใช้ไปเยอะ
พักก่อน
หมดไปเยอะ
ใช่ผมใช้ไปเยอะใช่
ของขวัญให้ตัวเอง
ของขวัญให้ตัวเองจริงๆให้ตัวเองตลอดแหละไม่ต้องเป็นวันเกิดก็ได้
อ่
เออ
ใช่ครับผม
า
บอกพี่เขาว่าพูดว่าให้ตลอด
ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับ
เออพี่เจนะให้อะไร
ผมจริงๆผมไม่ค่อยซื้ออะไรนะ
จริงเหรอ
แต่บังเอิญเราอยู่ King Power พอดีเลยครับก็
อืม
เอาอะไร
มันอยากได้อะไรเนี่ยของขวัญมันต้องมา
ไปชี้เลยลูก
อ่านู่นนะพี่ตรงนู้นน่ะแถวๆเนี้ย
แล้ว
เป็นพี่เอาหุ้นนะ
ตรงนู้น
ใช่หุ้นตลาด
หุ้น King Power
ใช่
พี่
ยังไม่มีเลย
พี่ต๊อกยังอยู่ไหมครับ
หุ้น King Power มันยากไปลองหุ้นตลาด
อ่าได้อันนี้ก็ไม่ติด
หุ้นตลาด
ไม่ติดเหมือนกัน
พอดียังไม่ได้จดมหาชนต้น
เออ
แต่เราแบ่งได้เราแบ่งให้น้องได้
แบ่งหุ้นตลาดนะครับอ๋อ ที่ถืออยู่ตอนนี้ก็น้อยนิดนะ
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะเจ็บ
อ่ะ
บอกขอขี้งก